お前はもう死んでいる。
JZXJYQ JZXJYQ ได้ไหม ลองเข้าดูดิ JZXJYQ เข้าได้ไหม JZXJYQ ครับ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะ เนี่ยส่งแล้วเนี่ย เข้ามายังเอ่ย ก๊อตมาแล้ว โอเค
ก็เล่นเลยพี่
มาแล้วนะ ไปเลย เฮ้ย แต่มัน ตั้ง impostor ไว้2คนเนี่ยดิ ใช่ มันข้ามไม่กี่รอบก็จบแล้วอะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ขอดูก่อน มาแล้วนะ ไป go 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 ม่วง อะไรเนี่ย ม่วงวาร์ปหรือว่า เห็นใครอ่ะ เห็นใคร ล็อก คลิกโลโอไมกอนซัม self report อะไรคือ self report เอาเดี๋ยวทำไมไม่มีเสียงอะครับ ฮัลโหล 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 ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เวน แป๊บหนึ่งนะ I was เดินไป ผมไปกับสีดำอ่ะ
จบแล้วผมไปแล้ว ทำไมคนในนี้ทำไมเหลือเราสองคนใช่ไหม
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เขายังเล่นอยู่นะ น่าจะหลุดปะครับ มายัง ฮัลโหล หลุดหรือเปล่า It was too quick ผมขอ skip นะ ผมไม่เห็นใครนะ ผมขอ skip นะครับ Someone like you run and over PM ผมไม่เห็นใครนะครับ ตอนนี้เหลือในแชทก็3คน อ้าว เดี๋ยวทำไมโหวตน้ำเงิน ใครโหวตน้ำเงิน ฮัลโหลได้ยินไหม เดี๋ยวก่อนนะ
เพื่อนนะกะ
เข้ามาได้แล้วใช่ไหมครับได้ยินแล้วใช่ไหม
ได้ยินนะ ไหนนะ อืม เขาตายตรงไหน
เห็นอยู่ตรงไหนครับ
เขาน่าจะไม่ได้อยู่ในนี้นะ
เดน for some file the body เย็บ blue เอ้าเดี๋ยวบูโดนโหวตไปแล้วไม่ใช่เหรออ๋ออันนั้นม่วง
ม่วงตาย
ม่วงตายไปแล้วแต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าโหวต
ใช่
blue
เขาสีเขียวบอกว่าสีนั้นนะสีน้ำเงินฆ่าแล้ว report
สีน้ำเงินฆ่าแล้ว report มันเดี๋ยวนะ
ใช่
มันจะเป็นไปได้เหรอ
ได้พี่ฆ่าแล้ว report เองอ่ะ มันทำได้พี่มันทำได้
<laughs> เดี๋ยวเขาน้ำตาไหลแล้วอ่ะ
โอ้โห
PM
อ้าว
เลฟอ้าวออกเลยเดี๋ยวก่อน
อ้าวไม่ได้สีขาวนะสีขาว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อสีขาวออกเหรอสีขาวใครอ่ะ อ๋อเขาน่าจะบ๊ายบายนะครับสีขาวคุณ PM เดี๋ยวขอดูในช่องก่อนนะ
เออ ผมว่าผมต้องโหวตสีน้ำเงินแล้วว่ะ
<laughs> ไหน
ขอโทษด้วยขอโทษนะเพื่อน
ไว้เบส ผมไม่เห็นใครครับ skip แล้วกัน ตอนแรกอ่ะไปกระดำแล้วดำ ก็ตายซะแล้ว
ตายกันหมดเลย อะไรอะ
อ้าวสวยแล้ว
เอาแล้วเอาเร็ว
สวยแล้ว
แบบ ว่าจริงไง เป็นในเดียว เออ ในที่สุด
เนียนไหมครับ เนียนไหมครับ
แต่พี่ แต่เพื่อนแต่ผม
เรา
ผมเอง
ทาง
ผมเอง ผมเองครับผมเอง
ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้บอกไงมันก็จะสนุกแบบนี้แหละก็คือว่าเฮ้ยใครวะใครวะอะไรเงี้ย
พี่เนียนจัดเลยว่ะ
<laughs>
เนียน บอกเลยให้10 เต็ม
ต้องพาไปในท่อ
แบบเขารู้หรอกว่า
นี่ ไม่มีใครแข่งว่า
เดี๋ยวนะ มัน
จะดี
มีสีเขียวบอกให้โหวตตัวเองโหวตตัวเองอ่ะ <laughs> จริงๆอ่ะ สีเขียวบอกให้โหวตผมหรือเปล่า <laughs> ดีใจว่าที่โดนมี
สีขาว
ขอบคุณนะครับคุณน้องชายดมกาว ดีใจว่าโดนพี่ค่ะ ไปเลย